สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยฮานอยสูตรเม็ดเดียวรูดนะครับผม งวดประจำวันที่ 22 เมษายน 2566 นะครับผม ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม สำหรับสูตรเม็ดเดียวนะครับผมแอดมินก็เพิ่งทำมานะ นะครับผมเพิ่งลงคลิปนะครับผม เมื่อวานไม่ได้ลงนะครับผม แอดมินจะให้อยู่ที่0นะครับผม สำหรับเม็ดเดียวนะครับผม0ก็จะมี 01 02 03 04 05 06 07 08 09 แล้วก็ 00 นะครับผม สำหรับเบิ้ลนะครับผม ระวัง 11 22 33 44แล้วก็ 88 นะครับผม สำหรับ3ตัวนะครับผม 802 705 908 แล้วก็ 304 นะครับผม สำหรับ0นะครับผม 02 04 05 07 08 แล้วก็ 09 นะครับผม FC พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดเลิฟกดไลค์นะครับผมกดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ FC พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ